สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการกรุณา Talk to me นะคะ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการรณรงค์การไม่สูบบุหรี่นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ 31 พฤษภาคม จะเป็นวันงดสูบบุหรี่โลกนะคะ ซึ่งก็จะมีหลายประเทศทั่วโลกนั้นออกมาพูดแล้วก็รณรงค์เพื่อให้เห็นถึงความสำคัญแล้วก็อันตรายที่จะเกิดขึ้นจากการสูบบุหรี่นั่นเองนะคะปัจจุบันทั่วโลกนั้นมีผู้เสียชีวิตจากการสูบบุหรี่ประมาณ 6 ล้านคนนะคะ แล้วก็มีการประมาณการกันว่าถ้าเกิดบุหรี่ไม่มีราคาที่แพงขึ้นกว่านี้ ในอีก 3 ปีข้างหน้าผู้ที่เสียชีวิตจะเพิ่มขึ้นเป็น 8 ล้านคน บ้านเรานั้นตอนนี้ผู้เสียชีวิตเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 50,000 ถึง 60,000 คนนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงพอสมควรนะคะในรอบ 30 ปีที่ผ่านมาบ้านเราได้มีการรณรงค์เพื่อที่จะงดการสูบบุหรี่อย่างแข็งขัน โดยเฉพาะจากทางเลขาธิการมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่นะคะอาจารย์ประกิตวาทีสาธกกิจนะคะซึ่งวันนี้ท่านให้เกียรติในรายการนะคะมาพูดถึงยุทธศาสตร์ วิธีการรณรงค์รวมถึงปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมาในรอบ 30 ปี ที่จะบอกให้คนไทยเลิกสูบบุหรี่ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ ผู้ชมคะวันพรุ่งนี้เป็นวันงดสูบบุหรี่โลกนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้รายการของเราได้เรียนเชิญท่านหนึ่งนะคะซึ่งแน่นอนเวลาถึงวันนี้ทีไรเราก็จะมักเห็นชื่อของท่านนะคะในสื่อต่างๆนะคะรวมถึงในเรื่องของสิ่งที่ท่านได้ทำมาตลอด 30 ปีนะคะวันนี้อยู่ในห้องส่งกับดิฉันนะคะศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทีสาธกกิจนะคะเลขาธิการมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องประสบการณ์ในการไฟท์หรือว่าการต่อสู้กับการที่จะไม่ให้คนสูบบุหรี่นะคะในช่วง 20-30 ปีที่ผ่านมาสวัสดีค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกรุณาครับสวัสดีครับ
ทุกทีนะคะเวลาถึงวันที่ 31 เราจะเห็นชื่ออาจารย์มาตลอดเลยนะคะเดี๋ยวจะมีเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าปีนี้จะมีประเด็นใหม่ที่อาจารย์พยายามจะรณรงค์อยู่ก็คือการที่จะให้มีการขึ้นภาษีแบบเยอะๆเลยนะคะเดี๋ยวมาคุยกันแต่ว่าอยากจะรู้เรื่องอาจารย์นิดนึงก่อนค่ะอาจารย์คะ
สาเด็จ ครับ ขึ้นภาษีครับ ครับ ครับ
อาจารย์ทำมาเมื่อสักครู่บอกดิฉันว่า28 ปีแล้วใช่ไหมคะ
ครับไอดีทำในลักษณะเป็นโครงการต่อเนื่องนะครับ
รณรงค์เนี่ยฮะค่ะ
ครับนะฮะเป็นโครงการรณรงค์ไม่สูบบุหรี่ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นมูลนิธินะครับ
ค่ะ
แต่ความจริง ออกทีวีตั้งแต่ 4 ตุลา 2519 ครั้งแรกที่พูดเรื่องบุหรี่นะฮะตอนนั้นอยู่ที่บางขุนพรหม
ตอน ค่ะ
ช่
เป็น
อง 4
อาจารย์เป็นคุณหมอรักเป็น
โรคปอด
โรคปอดอยู่ใช่ไหมคะ
ฮะแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าสมาคมอุระเวชคืออุระก็คือทรวงอกเนี่ยฮะ
ค่ะ หน้าอกนะคะค่ะ
ก็จะ รักษาเกี่ยวกับโรคปอดนะฮะแล้วก็มันก็จะมีส่วนที่ให้ความรู้ประชาชนถึงโรคปอดประเภทต่างๆวัณโรคนะครับมะเร็งปอดโรคหืดโรคปอดบวมหลอดลมอักเสบ
ค่ะ
บุหรี่มันก็จะบุหรี่ก็จะเป็นตัวเกี่ยวไปหมดเพราะฉะนั้นเวลา
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยอะไรที่ทำให้อาจารย์รู้สึกว่าต้องลุกขึ้นมาพูดดังๆต่อ สื่อต่อสาธารณะว่าสูบบุหรี่เนี่ยมันอันตราย
คือ ประเทศอื่นเขารณรงค์แล้ว
ค่ะ
นะฮะอย่างอเมริกาหรืออังกฤษที่เขารณรงค์เรื่อง 2507 นะฮะเพราะฉะนั้น ไปเรียนผมไปฝึกงานอยู่ที่อเมริกาก็เห็นเขารณรงค์กัน
ค่ะ
พอกลับมามีสมาคมอุรเวชนะฮะก็เลยต้องมัน มีฝ่ายที่เกี่ยวกับให้ความรู้แก่ประชาชน
ค่ะ
ก็เลยเริ่มไปทำในบทบาทนั้นนะครับ
ปี 2519 ใช่ไหมอาจารย์ที่อาจารย์เริ่มมาพูดปฏิกิริยาของคนตอนนั้นเป็นไงรู้สึกว่ามาพูดอะไรเนี่ยเพราะว่าเข้าใจว่าสมัยก่อนการสูบบุหรี่เนี่ย
ใช่ ครับ ฮะ
เป็นเรื่องที่
ครับ
ธรรมดาใช่ไหมอาจารย์คะ
ใช่ฮะใช่ก็ คนก็บอกว่าเพื่อนหมอด้วยกัน
ค่ะ
ก็บอกว่า โทษนะเขาบอกเองบ้าเปล่า
ค่ะ เอง
เขาบอกว่ารัฐบาลก็ผลิตขาย
ค่ะ
แล้วเองบ้าหรือเปล่าไปทำนะก็บอกไม่มีทางที่จะทำได้นะแต่ว่าตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องทำ
ค่ะ
นะฮะมันคิดว่าคนไข้ของเราเนี่ยมันเป็นโรคอย่างนี้แล้วก็ยังสูบบุหรี่อยู่ นะฮะ มันก็เป็นสิ่งที่จะต้องให้ความรู้เขาอยู่นะครับ
ค่ะ
แต่เผอิญหลังจากนั้นไม่นานก็มี คนไข้ดังๆเนี่ย สูบบุหรี่ป๋าสอหัสนาจินดา
เช่น ปาสออ๋อค่ะ
นะฮะเข้ามาเป็นคนไข้
ค่ะ
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งเขาชื่อคุณเช้าบุญชู เขาเป็นแชมป์สูบบุหรี่ในประเทศไทย คือ
แต่ก่อนมีแชมป์สูบบุหรี่เหรอคะ
เขามี <laughs> เป็นข่าวโจ๊กนะข่าวคือเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาจะใช้ไม้ขีดก้านเดียว
ค่ะ ค่ะ
จุดบุหรี่มวนแรกหลังจากนั้นเขาไม่ต้องจุดอีกเลย
คือ ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะอาจารย์คะ
ใช่ใช่ฮะ มือหนึ่งมวนหนึ่งนะฮะแล้วก็บอกเขาสูบวันละ6 ซอง
โห
นะฮะแล้วตอนนั้นก็50กว่าเขาบอกเขาไม่เป็นไรนะฮะ พอเขาออกข่าวมาเนี่ย หลังจากนั้นปสก็ออกมาว่า ผมเนี่ยสูบเยอะกว่าปสเขาบอกว่าเขาสูบ10 ซอง
ต่อวัน
นะฮะต่อวัน นี่ก็เลยเกิดเป็นข่าวหน้าหนึ่งสองคน
ค่ะ
ปรากฏว่า หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเช้าบุญชูเนี่ยก็ปอดบวมเข้ามา หามเข้ามาโรงพยาบาลแล้วมาโรงพยาบาลรามา
ค่ะ
ก็เป็นเจ้าของไข้คนก็เลยมาสัมภาษณ์กันใหญ่นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็หลังจากนั้นปสก็ป่วย มันก็เป็นข่าวต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะก็เลยกลายเป็นว่า มีใคร ไม่สบายเกี่ยวกับ โรคที่เกิดจากการสูบบุหรี่ก็จะมาหา
ก็จะนึกถึงอาจารย์
ใช่ใช่ก็เลย
แล้วอาจารย์ก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของการรณรงค์ไม่สูบบุหรี่มาเลยนะคะ
ครับ ก็เลยตั้งแต่20 พ.ศ. 2029 นะครับก็มีคณบดี
ค่ะ
ที่รามาแล้วก็อาจารย์หมอประเวศ ก็เลยบอกว่าเนี่ยเมืองไทยมันสูบบุหรี่กันเยอะเหลือเกิน
ค่ะ
นะแล้วท่านก็ไปประชุมเมืองนอกบ่อยๆว่าเมืองนอกเขาเริ่มรณรงค์กันแล้วเราก็คงต้องรณรงค์บ้าง ก็เลยบอกเอาผมไปทำ
อื
นะฮะแล้วผมก็บอก
ม
ผมทำไม่เป็น
ค่ะ
เขาบอกว่าไปเรียนแล้วก็เรียนรู้แล้วก็จะทำเป็นเอง
เพราะว่าแต่ก่อนงานรณรงค์บ้านเราถึงว่าเป็นเรื่องใหม่ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
เป็นเรื่องใหม่ฮะนะฮะ
ค่ะ
ก็ตรงนั้นนะก็ไป เรียนไปทำไปเรียนไปก็มาเรื่อยๆนะครับ
แล้วหลังจากที่อาจารย์เริ่มทำเนี่ย
นะ
ช่วงไหนคะที่รู้สึกว่าโอ้มันไม่ไหวอยากจะเลิกคือทำไมถึง ไม่มีอัตราการสูบที่ลดลงเลยหรือว่าทัศนคติของคนต่อเรื่องของการสูบบุหรี่ไม่เปลี่ยนฮะอาจารย์คะ
อืม ครับ ครับ คือจริงๆเรา ไม่เคยคิดที่จะเลิกนะฮะ
ค่ะ
คือเรามีความสำเร็จเล็กๆมาเรื่อยๆ นะครับคือทำไปสัก2 ปีเนี่ยนะเราก็เสนอให้รัฐบาล
อืม
นะฮะ เสนอรัฐบาลให้ห้ามสูบบุหรี่ที่สาธารณะ
ค่ะ
ตอนนั้นไม่มีกฎหมาย นะฮะนายกเปรม ก็แสนดี
ค่ะ
สั่งห้ามสูบบุหรี่ในที่ประชุมครม.
โอ้นำร่องเลยนะอาจารย์ปีไหนคะอาจารย์คะจำได้ไหมคะ
แล้วก็สั่งห้ามสูบบุหรี่ อันนั้นมัน 2530
ค่ะ
31นะฮะ31แล้วก็สั่งห้ามสูบบุหรี่ในที่ประชุมของหน่วยราชการ
ค่ะ
นะครับมันก็มีกำลังใจขึ้นมาแล้วเราก็เสนอไปว่ามันควรจะไปตั้ง คณะกรรมการควบคุมยาสูบแห่งชาติรัฐบาลก็ตอบรับ
ขยับไปทีละนิดละนิดนะอาจารย์คะ
เราก็ได้มานะฮะแล้วก็มีการยกร่างกฎหมายเสนอไปรัฐบาลก็ตอบรับ
ค่ะ อืม
มันก็เลยกลายเป็นหนังยาวต้องทำเพราะว่า ร่างเสร็จมันก็ต้องไปเข้าสภาต้องไปอะไรเนี่ย
ค่ะ
พอเข้าสภาออกมาแล้วมันต้องไปร่างกฎหมายลูกบังคับใช้
ค่ะ
นะฮะพอมีกฎหมายแล้วมันก็ต้องไปทำเรื่องภาษี
อืม
เนี่ยผลักขึ้นเมื่อ20 ปีก่อน
ค่ะ
นะฮะ236นะฮะพอผลักขึ้นแล้วอ้าวทีนี้มันไม่มีเงินรณรงค์ ก็ใช้เวลาอีก7 ปีผลักดันให้เกิดสสส
ค่ะ
นะมันก็มาเรื่อยๆอ้าวพอมาสสสเริ่มมีเงินแล้วอ้าวหาคนทำบุหรี่ไม่มีก็ต้อง
ค่ะ
มา หาเชิญชวนนะครับเทรนน้องๆมันก็มาเรื่อยๆมันถ้าถามว่ามีท้อแท้ไหม มีความยังมีบ้างแต่เลิกเนี่ยไม่เคยคิดจะเลิก เพราะว่ามันภาษาอังกฤษเขาบอก somebody have to do it คนบางคนต้องทำมันนะ
ต้องทำนะมันมีอะไรบางอย่างใช่ไหมคะที่
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
คนบางคนต้องทำ
มันต้องมีคนทำนะฮะก็เลยทำกันมาเรื่อยๆกับทีมหลายๆคนก็ทำกันมาเรื่อยๆ
ค่ะ แต่จนถึงทุกวันนี้นะคะต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งใน
นะฮะ อืม ครับ
ประเทศต้นๆที่ได้รับการพูดถึงยอมรับนะคะว่าเราเนี่ยมีมาตรการในเรื่องของการปกป้องคนที่ไม่สูบบุหรี่เนี่ยดีที่สุดในโลกประเทศหนึ่ง
ครับ ยอมรับครับ ครับฮะ ครับ ครับ ครับ
นะคะอย่างไปประเทศอื่นบางทีเรายังเห็นคนสูบในภัตตาคารในที่สาธารณะแต่บ้านเรานี่ต้องบอกว่า
ฮะ ครับ ครับ แต่นี่ไม่มีฮะ
ไม่มีเด็ดขาดเลยนะคะ
ฮะ ฮะ
แต่ว่าก็ยังมีความเป็นห่วงอยู่ค่ะอาจารย์เพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูสถิติของคนที่เสียชีวิตจากโรคที่เกิดจากการสูบบุหรี่เนี่ยก็ยังสูงอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ฮะ ครับ ครับ ฮะประมาณ 50,000 คน
ก็เลยเป็นที่มาของที่อาจารย์บอกว่าเนี่ยจะทำอีก step หนึ่งก็คือขึ้นภาษีหนักๆไปเลยกี่เท่าคะอาจารย์คะ
มันไม่เคยเป็นเท่าสักทีนะฮะเพราะว่ามันทำอย่างนั้นไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันจะเกิดปัญหาเรื่องบุหรี่เถื่อนหรือเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นแต่ละครั้งที่รัฐบาลขึ้นมามันขึ้นมา20ครั้งแล้วนะไอ้10ครั้งนั้นใน 20 ปีเนี่ยนะ
ค่ะ 10 ครั้งค่ะ
แต่ละครั้งก็ขึ้นมาประมาณ 10% 12% นะอย่างครั้งที่แล้วเนี่ยขึ้น บุหรี่ ซองละ60บาทขึ้นเป็น66บาท
66
นะฮะมันถ้าเที่ยวนี้ขึ้น ก็คงขึ้นไม่เกินซองละ10บาท นะฮะ
แต่ว่ามันมีงานวิจัยซึ่ง
มัน ครับ
ทางข่าวเนี่ยอ้างอิงการให้สัมภาษณ์ของอาจารย์บอกว่ามีงานวิจัยของออกฟอร์ดเนี่ยที่ก็บอกว่าถ้าเกิดมีการขึ้นภาษีบุหรี่อีก3เท่าตัว
อืม ครับ อืม อืม ใช่ใช่
เราจะล
ครับ
ดคนสูบลดคนตายจากสูบบุหรี่เนี่ยได้เยอะมากๆเลย
ฮะ ครับ ครับใช่ใช่
แล้วก็
200 ล้าน
ในข่าวนั้นยังบอกด้วยว่าอาจารย์จะผลักดันให้มีการเพิ่มภาษีบุหรี่อีก 3เท่า
นะ ครับ ฮะ ครับก็ถ้าเราทำได้แต่ไม่
3เท่าแปลว่าตอนนี้66บาทจะกลายเป็นเท่าไหร่ฮะ
ก็เป็นร้อยเกินร้อย
เกือบ200บาทนะคะอาจารย์
นะฮะเกิน 100 บาทนะฮะซึ่งเราคง
ค่ะ
รัฐบาลคงจะไปไม่ถึงตรงนั้นคือ แม้รัฐบาลอยากทำเนี่ยบริษัทบุหรี่โรงงานยาสูบเขาก็ค้าน คือเขาค้านตลอดเรื่องภาษีเนี่ยนะ บริษัทบุหรี่ภายในเอกสารภายในเขาบอกเป็นเรื่องที่เขา ต้องต่อสู้ถึงที่สุดไม่ให้ขึ้น
ค่ะ
นะฮะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จะทำให้คนสูบน้อยลงนะเพราะฉะนั้น ต้องเป็นประเทศที่เขามีเขาเรียกว่าอะไรอะ political will มีความตั้งใจจริง
อย่างที่ไหนบ้างคะอาจารย์เรายกตัวอย่างออสเตรเลียมีใช่ไหมคะ
นะ ที่ ออสเตรเลียฮะ
ค่ะ
ออสเตรเลียปีที่แล้วผมอยู่ที่นั่นนะบุหรี่ซอง17บาท17ดอลลาร์
17 ดอลลาร์
ฮะภายใน 2-3 ปีเนี่ยก็จะเป็น20ดอลลาร์
โอ้ 400กว่าบาทนะคะ
คือมวนละ1ดอลลาร์
แปลว่าสูบมวนหนึ่งเนี่ยอาจจะ
1 ดอลลาร์
กินไวน์ได้แก้วนึง
ใช่1ดอลลาร์นะฮะก็นี่คือ แต่ที่ออสเตรเลียเนี่ยไอ้ก๋วยเตี๋ยวชามอิ่มเนี่ยมัน8ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นบุหรี่ บุหรี่ซองก็กินก๋วยเตี๋ยวได้ทั้งสองชามนะได้ทั้งสองนะคือเขาขึ้นภาษีทุกๆปี
ค่ะ
นะฮะของเขาขึ้นทุกๆปีแล้วก็สิ่งที่ ออสเตรเลียนี้เขาตั้งเป้าเขาเรียกว่า end game นะฮะ
ค่ะ
end game คือการสูบบุหรี่ต่ำกว่า 5% ตอนนี้เขา15นะ
อืม ค่ะ
ของเรานี่ผู้ชายยัง40เรายังอีกไกล นะประเทศที่ตั้งเป้าหมาย end game มีออสเตรเลียมีนิวซีแลนด์มีฟินแลนด์นะครับ
ค่ะ
มีนิวซีแลนด์ฟินแลนด์สิงคโปร์นี่ก็ตั้งเป้าหมายคือเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องที่จริงๆเขาต้องไม่ให้ประชากรของเขาเนี่ยนะได้รับสารพิษ
ค่ะ
นะฮะคือถ้าเป็นสิ่ง บริโภคอย่างอื่นถ้ามีสารเคมีที่เป็นสารก่อมะเร็งเนี่ยมันขายไม่ได้
ค่ะ
มันขายไม่ได้
อืม ค่ะ
อันนี้มันมีตั้ง70ตัว บุหรี่เนี่ย
เยอะมากเลยนะคะ
เป็นสิ่งบริโภคที่มีสารก่อมะเร็งมากที่สุด
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นประเทศที่เขาไอ้นั่นเขาก็จะตั้งเป้าว่ามันเข้าสู่ end game
ค่ะ
ก็คือให้มันต่ำกว่า 5% นะฮะมันให้มันเหมือนกับยาเสพติดชนิดอื่นนะครับ
ทีนี้บ้านเราเนี่ยมาถึงจุดไหนฮะอาจารย์เรื่องของการรณรงค์เพื่อไม่ให้คนสูบบุหรี่หรือว่าสูบบุหรี่น้อยลงเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องมาตรการทางด้านภาษีซึ่งอาจารย์บอกว่าถ้าจะผลักไปถึงขนาดที่
ครับ นะ อืม อืม
มีการตั้งไว้เป็นเป้าของทั่วโลกคือ3 เท่าเนี่ยดูเหมือนจะยาก
อืม ครับ ยากครับ
แต่ว่าอาจารย์ก็ ยุทธศาสตร์ของอาจารย์คืออะไรคะตอนนี้ก็คือ
คือจริงๆเนี่ยเราปัญหาของภาษีมันมีสองส่วนส่วนหนึ่งคือบุหรี่ซิกาเรต
ซิการ์เรต
คือซอง
ค่ะ
และอีกบุหรี่ยาเส้นนะปัญหาของเราคือใหญ่คือยาเส้น นะ12 ล้านคนเนี่ยสูบยาเส้นสัก6 ล้านคน
คือแบบซื้อยาเส้นแล้วมามวนเองเนี่ยนะคะอ๋อ
มวนเองนะครับแล้วก็กฎหมายของสรรพสามิตเนี่ย
ค่ะ
เมื่อ50 ปีก่อนเนี่ย ยกเว้นภาษีพันธุ์พื้นเมืองยาเส้นพันธุ์พื้นเมือง นะไม่มีภาษีแล้วมันถูกมากนะครับนั้นความต่างของไอ้ราคาของยาเส้นกับไอ้ยาซองมันเลยทำให้การรณรงค์นี่ลำบาก
ค่ะ
นะฮะ คนที่สูบยาซองเนี่ยนะเดือนหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยใช้เกือบ600 บาท
โอ
เฉลี่ยนะ
้ ค่ะ
คนก็300คนก็พันก็มี
อืม
คนสูบยาเส้นเฉลี่ย40 บาท
ค่ะ
มันต่างกันมาก ถ้าตรงนี้เราไม่แก้เราจะลดจำนวนคนสูบบุหรี่ยาก
เพราะฉะนั้นข้อเสนอของอาจารย์ถ้าเกิดอาจารย์จะมีข้อเสนอไปถึงคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจหรือว่าคนที่สามารถที่จะออกนโยบายต่างๆได้เนี่ย
ครับ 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 ฮะ
ณวันนี้เนี่ยอาจารย์อยากจะเสนออะไรคะ
ต้องเก็บภาษียาเส้น
ภาษียาเส้นนะคะค่ะ
ต้องเก็บด้วยนะครับ แล้วก็ไอ้บุหรี่ซิกาเรตเองนะครับก็ต้องปรับ จริงๆต้องขึ้นภาษีทุกปี นะเพราะว่าพอขึ้นไปปั๊บ บริษัทบุหรี่เขาก็ ออกบุหรี่ยี่ห้อใหม่
ค่ะ
ซึ่งราคาถูกๆมาเพราะฉะนั้นมันก็ต้องแต่ก่อนนี้เราไม่ได้กันตรงนี้เพราะฉะนั้นเขาก็แจ้งราคาต้นทุนเพียงซองละ2 บาท
อืม
นะฮะคำนวณภาษีออกมาแล้ว10 12 บาท
ค่ะ
แล้วเขาก็ขายได้20กว่าบาทพอ2 ปีก่อนรัฐบาลก็เริ่มว่าภาษีอย่างต่ำต้อง20 บาท ก็คือมวนละบาทนะครับมวนละบาท20 มวนก็20 บาทเป็นอย่างน้อยปรากฏว่าเขาก็ไปลดน้ำหนักของในมวลนี้
โอ้
ก็เลยเสียไม่ถึง20 บาทอีก
ค่ะ
มันเที่ยวนี้ก็ต้องเก็บอย่างน้อยๆมวนละบาท50 ตังค์ เป็นค่าภาษีมวนละเพราะฉะนั้นซองหนึ่งขั้นต่ำถ้าเราเก็บภาษีได้30
ค่ะ
บาทต่อซองเขาก็จะขายไป40 กว่าบาทนะครับเพราะราคาตรงนี้ก็ต้องดันขึ้นไป
อืม
ในส่วนของยาเส้นก็ต้องไปเก็บ ภาษียาเส้นนะครับซึ่งจริงๆกระทรวงการคลังเขาก็มีแผนที่จะทำนี่อยู่แล้วมีแผนที่จะทำแต่ว่าในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
พยายามอยู่ใช่ไหมฮะค่ะ
การเมืองเนี่ยมันยุ่นวายนะ
อืม
กฎหมายเนี่ยจะแก้เนี่ยไม่ต้องคิดที่จะเข้าสภาในบ้านเรานะฮะผมทำงานมา
ค่ะ
ไอ้กฎหมายยาสูบเนี่ย20 กว่าปีนะเราคิดจะแก้เนี่ยมันไม่มีโอกาสได้เข้า กฎหมายใหม่ยังไม่ได้เข้าเลยเพราะกฎหมายแก้เนี่ยไม่ต้องคิดนะฮะซึ่งตรงนี้ก็เลยเพราะว่าถ้ามีโอกาสก็ยังต้องแก้กฎหมาย
ค่ะ ซึ่งถ้าทำได้มันก็จะช่วยได้เยอะใช่ไหมฮะอาจารย์
ช่วยได้ครับ
แต่มันมีข้อพิสูจน์หรือเปล่าคะเพราะว่าส่วนใหญ่เรามักจะได้ยินว่าเวลาจะให้คนเลิกหรือลดอะไรเนี่ยใช้มาตรการทางด้านภาษีคือทำให้มันแพงขึ้นแล้วคนก็จะลดใช้ลดกิน
ครับ ใช่
จริงหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
จริงจริง อันนี้จริงสำหรับสินค้าทุกประเภท
ค่ะ
เพียงแต่ยาสูบเนี่ยเนื่องจากเป็นสารเสพติดเนี่ยมันจะลดน้อยกว่า
อืม
เทียบตามราคาที่แพงขึ้นกับการบริโภคที่ลดลงเนี่ยมันจะน้อยกว่าสินค้าอื่นนะครับภาษาอังกฤษเขาเรียก
ค่ะ
excise
Excite
tax
ค่ะ
excise แปลว่าตัด คือความหมายคือว่า สินค้าอะไรที่เราจะต้องการให้บริโภคน้อยลงถึงจะมี excise tax
ตัดอืม ก็จะมีแอลกอฮอล์ใช่ไหมฮะมีบุหรี่
cut down cut down แอลกอฮอล์ บุหรี่ร
ค่ะ
ถยนต์เนี่ย
เห็นเต็มเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
แก๊สโซลีน ก็ไม่พอไงแพงไม่พอ
ค่ะ
นะฮะแก๊สโซลีนน้ำมันนะฮะไพ่แล้วก็พวก
ค่ะ
อบายมุขของ 7 7 8 ตัว
อืม ค่ะ
คือสินค้าที่ใช้มากไปแล้วสังคมเนี่ย ได้ผลกระทบทางลบ
ค่ะ
นะฮะก็ต้องมี excise tax นะภาษาไทยไปเรียกชื่อสรรพสามิตก็ไม่ใช่ ไม่สื่อแต่ว่าภาษาอังกฤษเขาสื่อชัดเจนเลยต้อง
ค่ะ
cut down consumption ก็มันก็เรียก consumption tax ก็มีคือการไปการบริโภคนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้
ภาษีบริโภคใช่ไหมฮะค่ะ
จริงๆมันไม่ใช่ ข้อมูลของในฝ่ายสาธารณสุขเป็นข้อมูลของฝ่ายนักเศรษฐศาสตร์
ค่ะ
ธนาคารโลก แนะนำ20 กว่าปีมาแล้วให้ทั่วโลกขึ้นภาษี แล้วก็ได้2ต่อ ทำให้คนสูบบุหรี่น้อยลงแล้วก็ทำให้มีรัฐมีรายได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ มีอย่างนี้มีคนที่
ครับ
รู้จักหลายคนเนี่ยนะฮะงดสูบบุหรี่แต่ว่าไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าแทน
ครับฮะ
อาจารย์ช่วยให้ความรู้หน่อยได้ไหมคะว่าจริงๆแล้วมันมีพิษมีภัยเหมือนกับบุหรี่
บุหรี่ไฟฟ้านะฮะคือเขาก็ไปสกัดเอานิโคตินจากใบยา
ค่ะ
นะฮะแล้วก็กลายเป็นนิโคตินเหลว
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีอุปกรณ์นะฮะที่ชาร์จแบตเตอรี่นะฮะซึ่งเวลาสูบเนี่ยความร้อนก็ทำนิโคตินเหลวไอระเหยเข้ามาเขาก็ได้นิโคตินเข้าไป
ก็ไม่ต่างจากบุหรี่สูบปกติใช่ไหมคะ
ไม่ต่างในเชิงที่ติดนิโคติน
อ๋อ
นะฮะติดนิโคตินเหมือนกันแต่ว่า เนื่องจากมันไม่มีการเผาไหม้เนี่ยนะครับ
อื ม
ขณะนี้เนี่ย มีหลักฐานว่ามันมีสารก่อมะเร็งน้อยกว่า บุหรี่ นะฮะมันน่าจะ อันตรายน้อยกว่า
ค่ะ
นะครับ ก็เป็นการทดแทน นะฮะเขาภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าการสูบบุหรี่เนี่ยเป็นวิธีนำนิโคตินเข้าสู่ร่างกายที่มันสกปรก dirty มันมีควันมีเขม่า
อันนี้ให้มันคลีนขึ้นใช่ไหมคะ
อันนี้มัน clean ขึ้น clean nicotine delivery
แสดงว่าคนที่มีข้ออ้างว่า step by step คือทำเป็นขั้นเป็นตอนเลิกทีเดียวนี่ไม่ได้นะคะ
ครับ ฮะ
ก็ต้องเลิกเป็น เรียกว่ามีขั้นตอนนิดหนึ่ง
ครับ
จากสูบบุหรี่
คือถ้าเขาตั้งใจจริงๆว่า
ค่ะ
จากเปลี่ยนจากบุหรี่มาเป็นบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อจะนำไปสู่การเลิกอันนั้นก็โอเคแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเราจากการทดลองที่วิจัยนะฮะเอาบุหรี่ไฟฟ้านะครับ กับเอายาช่วยเลิกบุหรี่เนี่ย ไปให้คนไปรักษาคนและให้เลิกปรากฏว่าผลมันเท่ากัน
อืม
ประมาณ 8-10% ที่จะเลิกได้นะฮะทีนี้ถ้าหากเขาไม่ได้คิดที่จะเลิกจริงๆจังๆนะฮะแล้วไปสูบบุหรี่ไฟฟ้า
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นสูบสองอย่างเลย นะฮะในที่ไหนที่ระโหฐานเขาก็อาจจะสูบบุหรี่ไฟฟ้า
ที่สาธารณะก็ได้ใช่ไหมฮะค่ะ
สูบบุหรี่ไฟฟ้า
ค่ะ
แต่ว่าในที่พอพ้นหูพ้นตาพ้นอะไรเนี่ยเขาก็ไปสูบ บุหรี่แล้วก็มีคนสูบบุหรี่เขาบอกผมเขาบอกว่า
ค่ะ
คนที่ติดบุหรี่นะยากที่จะไปสูบบุหรี่ไฟฟ้า มันไม่มันเท่า
มันอารมณ์มันต่างกันใช่ไหมฮะ
มันไม่มันเท่า คือไอ้บุหรี่ไฟฟ้ามันไม่มีกลิ่นไง
ค่ะอ๋อ
มันไม่มีกลิ่นสารเคมีมันสารปรุงแต่งมันน้อยกว่า
ค่ะ
นะครับไอ้บุหรี่เนี่ยมีสารปรุงแต่งเป็นร้อยตัวนะครับ มีทั้งให้หอมมีทั้ง ไม่ให้เหม็น <laughs> ควันไม่ให้เหม็นเนี่ยนะให้เย็นคอให้อะไรพวกนี้นะครับมันก็เลย
ค่ะ
มันสูบแล้วมันมีความ
คือเขาบอกเซนเซชันมันจะต่างกันใช่ไหม่คะค่ะ
ใช ต่างกันเลยนะ
ค่ะ อาจารย์พูดตัวเลขนิดหนึ่งเอาในช่วงสัก10
ครับ
ปีที่ผ่านมาแล้วกันนะคะตัวเลขของเรา
ครับ ฮะ ฮะ
เอาเป็นว่าคนที่เจ็บป่วยหรือว่าเสียชีวิตจากการสูบบุหรี่ว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับการสูบบุหรี่เนี่ยมันน้อยลงหรือเปล่าคะ
ฮะ สวัสดีครับ ครับ มันเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
ครับ
ทั้งที่เราก็มีคำเตือนบน
ครับ
ซองบุหรี่ใหญ่ขึ้น
คือ
แพงขึ้นด้วย
ต้องเข้าใจอย่างนี้ฮะ ไอ้วัยที่มันจะป่วยและเสียชีวิตเนี่ย
ค่ะ
มัน40 50นะฮะ60เพราะฉะนั้นแต่ก่อนเนี่ยคนไทยที่สูบบุหรี่อายุมันยังไม่ถึง
ค่ะ อืม
มันสูบเยอะแต่ตอนนี้มันเข้ามาป่วยเพราะฉะนั้นเมื่อ20 ปีก่อนเนี่ยเรามีคนสูบบุหรี่12 ล้านคน
ค่ะ
ตอนนั้นเราตาย 40,000 นะฮะแล้วก็เมื่อ10 ปีก่อนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเป็น 45,000 ตอนนี้มัน
อืม
50,000 แล้วก็จริงๆองค์การอนามัยโลกเนี่ยผู้เชี่ยวชาญเข้ามาประเมินเราไว้เนี่ยในจำนวนคนสูบบุหรี่เรา12 11 12 ล้านคนเนี่ยปีมันจะตาย
อืม
80,000 นะฮะเมื่อคนสูบบุหรี่เนี่ยอายุมากขึ้นค่อยๆอายุมากขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ก็ยังจะไต่ขึ้นอยู่
ค่ะ
แม้ว่าจำนวนคนสูบบุหรี่จะไม่เพิ่มก็ตาม
ค่ะ
นะฮะมันไม่เพิ่มนะฮะ
เป็นเพราะว่ามันสะสมใช่ไหมคะอาจารย์คะอ๋อค่ะมันก็เลยเป็นไปโผล่ที่ตัวเลขในขณะนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ฮะฮะ ใช่ใช่ฮะฮะฮะ
ตั้งแต่รณรงค์มา 20 กว่าปีหรือ30
ครับ
ปีเนี่ยอะไรที่อาจารย์คิดว่ามันเป็นอุปสรรคที่สุดในการที่จะทำให้
ฮะ
แคมเปญหรือว่าการรณรงค์ในเรื่องของการลดสูบบุหรี่เนี่ยมันมีปัญหาคะอาจารย์คะ
ครับ ผมพูด ข้อมูล ที่องค์การอนามัยโลกก็สำรวจเมื่อ 2 ปีก่อน126
ค่ะ
ประเทศนะฮะแล้วมันก็จะเหมือนกับของไทยอันดับแรกก็คือการคัดค้านการแทรกแซงของบริษัทบุหรี่
ซึ่งเราก็เห็นทั่วโลกไม่เฉพาะที่บ้านเรานะฮะอเมริกานี่หนักมากนะคะค่ะ
ไม่ใช่เพราะเรานี่คือจากข้อมูลใช่ครับอันนี้ข้อมูล126 ประเทศอันดับแรกอันดับที่2เนี่ยรัฐไม่ให้งบสนับสนุน
ค่ะ ค่ะ
ให้น้อยให้ไม่พอนะครับอันดับที่3ก็คือ
ค่ะ
อันดับที่3คือขาด political will รัฐไม่สนใจ ผู้บริหารไม่สนใจ
คือการตัดสินใจทางการเมืองไม่มีนะฮะ
การตัดสินใจทางการเมืองไม่มีอันที่4คือขาดการมีส่วนร่วมของภาคส่วนทุกภาคส่วนสังคม
ค่ะ อืม
นะยกตัวอย่างชัดเจนถ้าเราพูดเฉพาะหน่วยราชการนะฮะ มันจะมี กระทรวงอื่นๆทั้งหมดคิดว่านี่เป็นหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
ในทั้งที่คนในสังกัดของตัวเองและหน่วยงานตัวเองเนี่ยสูบบุหรี่กันเยอะผมยกตัวอย่างกระทรวงแรงงาน
ค่ะ
คนงานเนี่ยสูบบุหรี่เยอะที่สุด นะฮะคนงานสูบบุหรี่ 40-50% นะมันก็ต้องเขาก็ต้องทำดังนั้นนะฮะหรือว่ากระทรวงมหาดไทยที่อย่างผมพูดเรื่อยเพราะว่า กระทรวงสาธารณสุขนี่ปวดหัวที่สุดเพราะว่าศาลากลางจังหวัดเป็นแหล่งที่เขาไม่เคารพกฎหมายห้ามสูบบุหรี่ที่สุด <laughs> ที่เมื่อกี้พูดกันนะ
ค่ะ
เราไม่กล้าไม่มีใครกล้าไปแตะ
ค่ะ
นะฮะคือเขาไม่ดูแลกัน
อืม
ก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของ กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็จริงๆไม่กี่ปีมานี้เอง
ค่ะ
กระทรวงศึกษาเขา ก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องกระทรวงสุขทั้งที่อยู่ในรั้วของเขาตอนหลังนี้ดีขึ้นนะฮะว่าเขาต้องดูแลไอ้เด็กของเขาโรงเรียนของเขากฎหมายไม่ให้สูบบุหรี่เขาต้องดูแลให้มันเป็นไปตามนั้นนะครับตอนนี้ก็อันนี้คือข้อที่4นะก็เหมือนเราบ้านเราก็เหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะ มัน
ตกมา4ข้อ
ครับ
แต่ว่าในแง่ของพัฒนาการก็ต้องบอกว่าสังคมไทยหรือว่าบ้านเราเนี่ยก็
ครับ
ดีขึ้นกว่าเดิมพอสมควรใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับ ใช่ครับนะฮะในกรุงเทพเนี่ยเราค่อนข้างดี
ค่ะ
นะฮะโดยธรรมชาติการแก้ปัญหาการสูบบุหรี่ถ้าในสังคมที่เรียกว่าการศึกษาดีหน่อยนะฮะชนชั้นกลางเนี่ยจะลดเร็วกรุงเทพนี่ประมาณ30นะฮะผู้ชาย
ค่ะ
30% ต่างจังหวัดนี่เกือบ
เยอะ
50นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในคนไทยสูบบุหรี่กันไม่เยอะเพราะว่าใน12ล้านอยู่ในกรุงเทพล้านเดียว
ค่ะ
อีก11ล้านอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นนะฮะจริงๆเรามีงานต้องทำอีกเยอะ
แต่อาจารย์ยังไม่เหนื่อยใช่ไหมคะ
มันคงจะไม่ได้เหนื่อยหรอก <laughs> อีกไม่นานก็อาจจะไม่ต้องทำไม่ได้ทำแล้วนะจะได้พักยาวนะ จะได้พักยาว
อาจารย์ยังดู เด็กกว่าอายุจริงมากนะเมื่อสักครู่แอบถามนะคะเกษียณอายุตามปกติเนี่ยนะมา 10 ปีแล้วแต่อาจารย์
ครับ ครับ
ดูเหมือนยังไม่ถึงนะเพราะว่าอาจารย์ส่วนหนึ่งก็คือไม่สูบบุหรี่แล้วก็ยังทำงานเพื่อสังคมมาตลอด
ครับ ก็ทำมาตลอดนะฮะก็มันน่าสนใจว่าผมเนี่ยจริงๆเป็นคณบดีคณะแพทย์นะ
ค่ะ
แต่ว่า <laughs> ใน6ปีที่เป็นคณะแพทย์เนี่ยมันทำเรื่องใหญ่ๆเป็นเรื่องบุหรี่
ค่ะ
ไอ้คนที่สิ่งที่คนจะจดจำผมคือเรื่องบุหรี่
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้ในเรื่องในคณะแพทย์นะครับอันนี้ก็เป็น ว่าใจเนี่ยมันใจจดใจจ่อแต่กับเรื่องนี้
ค่ะ
นะฮะ
สุดท้ายนี้เป้าหมายสูงสุดของอาจารย์คืออะไรในฐานะคนที่เป็นสัญลักษณ์ของการรณรงค์ต่อต้านการสูบบุหรี่นะคะ
จริงๆเนี่ย ผมคิดว่าถ้าในชีวิตผมนะ ถ้าคนไทยสูบบุหรี่ลดลงได้เหลือผู้ชายเหลือ 30% นะผมพอใจแล้ว
ค่ะ
คือขณะนี้มัน41 42นะฮะแล้วถ้าเราเก่งจริงๆมันจะลดได้ปีละ 1% ผมคง ดีใจถ้าได้เห็นคนไทยผู้ชายเนี่ยเหลือ 30%
สมกับที่อาจารย์ทำงานมา 20-30 ปีจริงๆนะเพราะว่าถามถึงเป้าหมายสูงสุดคืออะไรก็ยังเป็นเรื่องบุหรี่อยู่นะ
คือทางเราก็ไม่มีปัญหาอะไรนะเราก็ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวใช่ไหมครับเราก็เป็นห่วงงานชิ้นนี้เรื่องนี้ว่า
ค่ะ ค่ะ
อเมริกาหรืออังกฤษเนี่ยเขาเหลือ 22นะฮะ
ค่ะ เราก็ยังสูงอยู่นะอาจารย์ต้องช่วยกัน
เรายังสูงนะครับครับต้องช่วยกันทุกฝ่ายต้องช่วยกันครับ
นะคะ ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะที่ให้เกียรติรายการของเราค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ
ทั้งหมดก็คือกรุณา Talk to me ในคืนนี้นะคะติดตามรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์วันนี้ดิฉันกรุณาบัวคำศรีและอาจารย์ประกิตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมาก